สวัสดีครับ ผมจาก NISSAN เมกาออโตโมบิลติวานนท์สาขาวงสว่างนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมโปรโมชั่นของเจ้า Nissan Kicks e-power กันครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัว Kicks e-power นะครับ ลูกค้าดาวน์เพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือนนะครับ พร้อมกับรับส่วนลดไปอีก สามหมื่น บาทนะครับ และถ้าหากว่าลูกค้าเป็นราชการได้รับลด หนึ่งหมื่น บาท และเป็นลูกค้าเก่าของ NISSAN นะครับ ก็ได้ไปอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หรือว่าถ้าได้ทั้ง สอง อย่างเลย ทั้งหมดแล้ว Nissan Kicks ลูกค้าจะได้ส่วนลด ห้าหมื่น บาท พร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้อีก สี่สิบแปด เดือนนะครับ และยังไม่พอครับ เรายังฟรีในเรื่องของ Safe Safe Platinum หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ฟรีให้ถึง สิบ ครั้ง รับประกันตัวรถให้อีก ห้า ปีนะครับ รวมไปถึงแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เรารับประกันให้อีก สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทางนะครับ มาพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งซ่อมห้างเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าหากว่าลูกค้านะครับที่สนใจ Nissan Kicks พร้อมกับส่วนลดดีๆในตรงนี้นะครับ ทักมาที่เพจ NISSAN เมกาออโตโมบิลติวานนท์สาขาวงสว่างได้เลยครับ สวัสดีครับ